แมลงวันเนี่ยจะมีเยอะในหน้าฝนสร้างความรำคาญแล้วก็เป็นพาหะนำโรคต่างๆมาสู่คนได้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ววิธีการกำจัดแมลงวันเนี่ยก็จะมีการใช้เคมีหรือจะเป็นพวกกาว ทีนี้เราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการทำกับดักแมลงวันเพื่อใช้เองเป็นการลดรายจ่ายของเราด้วย วิธีการทำเราจะใช้ขวดครึ่งลิตรขวดแรกขวดนี้เราจะตัดก่อนนะครับประมาณ 10 ถึง 12 เซนเมื่อเราตัดเสร็จเราก็จะใช้กรรไกรตัดเป็นช่อง ก็คือเราจะทำประมาณ 4-5 ช่อง ทีนี้เราจะเอามาใส่กับขวดที่2นะครับเป็นขวด 500 ซีซีเช่นเดียวกัน ตัวนี้เราจะใช้ปากกาเมจิกวาดรูปตามปากขวด เราจะมาเจาะเพื่อที่จะใส่นะครับตำแหน่งที่เราจะเจาะให้ห่างจากก้นขวดเนี่ยประมาณ 2-3 เซนเมื่อเราวาดเสร็จนะครับเราก็จะใช้หัวแรงเจาะไปเลย เราก็จะเอาขวดที่เราทำตอนแรกเนี่ยสวมเข้าไป ต่อจากนั้นเราก็จะใส่ขวดที่ 3 มาให้ได้ระดับความสูงของตัวแรกด้วย วาดรูปเสร็จแล้วก็เจาะใช้หัวแรงเหมือนเดิมเราก็จะประกอบเช่นเดียวกันกับตัวทางเข้านะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ปืนกาวเพื่อความแข็งแรง เติมกาวเสร็จรอให้กาวแห้งก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนการทำอุปกรณ์ดักแมลงวันแล้ว วิธีการนำไปใช้งานก็คือเราจะเติมน้ำลงไปในส่วนนี้นะครับให้ต่ำกว่าระดับของปากขวด จะมีทางเข้าอยู่ด้านล่าง แล้วก็วางเศษอาหารล่อไว้กับพื้น เมื่อแมลงวันเข้ามาตอมเศษอาหารเนี่ยตอนที่เขาจะออกเขาจะขึ้นข้างบน พอขึ้นข้างบนมาอยู่ในขวดนี้นะครับแล้วก็จะมาขึ้นข้างบนขวดนี้อีกทีหนึ่งถ้าเกิดเขาบินนานๆเนี่ยเขาจะหมดแรงก็จะตกน้ำตายนะครับที่ดักแมลงวันจากขวดน้ำเนี่ยจะมีข้อดีก็คือทำได้ง่าย ลดรายจ่ายมีความปลอดภัยสูง สามารถเก็บไว้ใช้งานได้นาน วิธีการทำกับดักแมลงวันจากขวดน้ำวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ